Ignis เป็นพ่อมดสภาเวทชั้นสูง และยังเป็นผู้ถนัดใช้เวทเปลวไฟเผาไหม้ทุกสรรพสิ่ง ผู้คนล้วนแล้วแต่หวาดกลัวในความสามารถของ Ignis แต่แล้วก็ได้มีผู้ต่อต้านชื่อว่าซีซ่า ได้เข้าโจมตี Ignis อย่างไม่ลังเล ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้ Ignis นั้นคิดหนัก ว่าเกิดการต่อต้านสภาเวทชั้นสูง จึงได้ทำการสั่งสอน Ignis ได้เปิดสงครามสังหารและเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของซีซ่า Ignis ได้นำกองทัพบุกเข้าโจมตีแหล่งกบดานของซีซ่า แต่ทันใดนั้น ซีซ่าปรากฏตัวและโจมตี Ignis แต่ด้วยจำนวนซีซ่าไม่อาจต้านทานไหวและถูก Ignis สังหาร และนี่คือการแก้แค้นแค่เบื้องต้น Ignis กล่าวไว้ ในระหว่าง Ignis นั้นซุ่มได้มีแพนด้าหลงฝูงโดดมา Ignis และผองเพื่อนได้ขับไล่ แต่ทันใดนั้นมีหญิงสาวชื่อนามว่าริโอเลตเดินแหลมและถูกสังหาร โดยมาเกงก้าผู้ไร้ความปราณี และนี่คือการตอกย้ำว่าสภาเวทนั้นเอาจริง จะไม่ปราณีว่าผู้นั้นเป็นผู้หญิงเด็กและสตรีหรือคนแก่คนชราสภาเวทและ Ignis จะสังหารให้หมดสิ้น ในระหว่างนั้นมีการปะทะเกิดขึ้น Ignis ได้ร่ายเวทมนต์ไฟชั้นสูงสาดใส่ศัตรูยังไม่หยุด ถึงแม้ศัตรูนั้นจะกดแช่แข็งแล้วแต่ก็ไม่ทัน ถูกเทโอนัสสังหารอย่างไร้ความปราณีถึงเธอจะเป็นเอลฟ์ขาวก็ตาม สงครามเริ่มหนักหน่วงขึ้น เริ่มมีการปะทะปะปาย แต่ Ignis ต้องรีบปิดเกมนี้ เพื่อไม่ให้มีการยืดเยื้อและสูญเสียมากไปกว่านี้ ในระหว่างทางมาเกงก้านั้นถูกลอบโจมตีโดยแกรดผู้หิวโหย ไม่รอช้า Ignis ร่ายสภาเวทชั้นสูงโจมตีและสังหาร เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เสียเทโอนัสและมาเกงก้าไป จึงทำให้กำลังสำคัญนั้นถดถอย ได้เกิดการปะทะกันเกิดขึ้น Ignis ดูท่าแล้วไม่ดี จึงสั่งถอยทัพ แต่แล้วก็มีแพนด้าผู้เคียดแค้นได้เข้าโจมตี Ignis อย่างโหดเหี้ยม แต่ก็แล้ว Ignis และผองเพื่อนที่มีจำนวนมากกว่าจึงสังหารแพนด้าตัวนั้นไป แต่นี่เป็นการตัดสินใจผิดพลาดของแพนด้าจึงทำให้พวกพ้องนั้นเสียชีวิต และเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ Ignis นั้นเกือบตาย แต่ด้วย skill play และประสบการณ์ของ Ignis นั้นมีเหลือล้น จึงทำให้ Ignis นั้นรอดชีวิตอย่างน่าเชื่อ ในระหว่างที่เทลนั้นไล่ฆ่าซีซ่าอย่างเมา Ignis ได้เห็นหางตาแล้วว่าแกรดกำลังเดินมา จึงเปิดและไล่เวทสภาเวทชั้นสูงใส่ จึงทำให้แกนั้นตั้งตัวไม่ทันและถูกเทลนั้นค่อยๆลดเลือดทีละนิด และถูกสังหารโดยเทวนัทผู้โหดเหี้ยม เช่นเคย และครั้งนี้ก็เป็นเหมือนว่า จะเป็นโชคชะตาที่ฟ้าลิขิตให้ Ignis นั้น ได้รับชัยชนะสงคราม ในครั้งนี้ แต่ Ignis จะไม่ประมาทเด็ดขาดโดยประสบการณ์ที่เขาได้สั่งสอนมาและสะสม Ignis ได้วิ่งต้อนแกรดอย่างไร้ทางสู้ ในระหว่างทางได้พบเจอกับเทโอนัส และ ไม่รอด เทโอนัส triple kill และแล้วสงครามก็ได้ไปถึงจุดจบ เมื่อเทโอนัสนั้นเก็บไปสี่ มันจบแล้ว เทโอนัสคือจุดไคลแม็กซ์ของสงครามนี้ มันจบแล้วจริงๆ Ignis เดินด้วยความสบายใจและปิดเกม ชัยชนะก็เป็นของเรา Victory